ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อูดิเนเซ่เสมอแซแลนิตาน่า ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โตริโนเสมอลาซิโอ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ซาสุโอโลชนะเลเช่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ อินเตอร์มิลานชนะสเปเซีย สามประตูต่อศูนย์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาโปลีชนะมอนซา สี่ประตูต่อศูนย์ เอมโปลีเสมอกับฟิออเรนติน่า ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โบโลญญาเสมอกับเวโรนา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อตาลันตาเสมอกับเอซีมิลาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรมาชนะเครโมเนเซ่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซามโดเรียเสมอยูเวนตุส ศูนย์ประตูต่อศูนย์